สวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยนะฮะวันนี้อาจารย์อั๋นยังอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่อำเภอธาตุพนมนะฮะจังหวัดนครพนมนะวันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่นี่ครับ บ่อน้ำพระอินทร์นะฮะ อ่า เราจะเล่าประวัติบ่อน้ำพระอินทร์ให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในดูกันก่อนครับมา บ่อน้ำนี้นะฮะมีขึ้นตั้งแต่การสร้างองค์พระธาตุพนมในยุคเริ่มต้นแรกๆเลยนะฮะนั่นก็คือโดยที่โดยประมาณมีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยแปดเลยนะฮะตั้งแต่ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมมาเลยนะฮะน้ำมนต์นะฮะการทำน้ำมนต์การปลุกเสกเหรียญต่างๆที่อยู่ภายในวัดพระธาตุพนมต้องผ่านบ่อน้ำนี้นะฮะเพราะงั้นมีความสำคัญศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะเป็นหนึ่งในเจ็ดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ ใครที่เข้ามากราบนมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะฮะออกมาทางประตูทางทิศเหนือนะฮะจะอยู่บริเวณใกล้ๆกันกับประตูทางทิศเหนือนะฮะจะเห็นบ่อน้ำพระอินทร์ตั้งอยู่จุดนี้นะฮะสามารถเข้ามาบันทึกภาพแล้วก็มาดูประวัติศาสตร์ได้นะครับว่าบ่อน้ำโบราณเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะฮะแต่ตัวนี้คือเขาบูรณะใหม่แบบสวยงามแล้วนะฮะอ่าอย่าลืมนะครับขอฝากช่องนะฮะอาจารย์อั๋นพาเลาะ Facebook อาจารย์อั๋นพาเลาะ YouTube นะฮะลองดูนะฮะอาจารย์อั๋นจะพาไปเลาะไหนต่อนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ